เดี๋ยววันนี้มาย้ายต้นตอฝรั่งกันครับ ต้นตอของผมผมจะย้ายตอนประมาณ สองคู่ใบครับ แบบนี้ ก็จะมีรากประมาณนี้ อันนี้ดินเพาะนะครับมี มีมูลไส้เดือน แล้วก็มีแกลบ แล้วก็มีหน้าดินครับ ส่วนต้นตอนี้ก่อนย้ายเราจะงดน้ำครับ ก็คือเช้าวันนี้เราไม่ได้งดน้ำต้นตอ ดินของเขาก็จะแห้งครับ พอดินแห้ง เขาก็จะหลุดออกมาง่าย เราจะถอนขึ้นมาง่ายครับ จะย้ายได้ง่ายมากเลย ถ้าดินเปียกมันไม่หลุดออกมาครับ มันจะติดอยู่ กับถาดเพาะ อืม นี่ครับ รากของเขาก็เริ่มโผล่ออกมา ส่งคู่ไป อันนี้ย้ายแล้วก็ตั้งไว้ในร่มประมาณ สองสาม วันก็เอาออกแดดได้แล้วครับ เดี๋ยวพอเรารดน้ำดินนี้เขาจะยุบครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเติมดินลงไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ เตรียมเอาออกแดดได้เลย ต้นยังเล็กอยู่เลย นี่ครับ สีใบเขาเริ่มซีดแล้วครับ ปกติจะเขียวเข้มกว่านี้ นี่เดี๋ยวเราพอ ย้ายอันนี้ก็เหมือนเปลี่ยนดินให้เขาครับ เดี๋ยวไม่กี่วันเขาก็จะแบบสวยขึ้น สีก็จะเข้มขึ้น ขนาดต้นก็จะโตเร็วขึ้น ถอนขึ้นมา นี่ครับ รากใสๆเลย